สามที
จะฆ่ากันตายห่าแล้วมองดูเดือนอยู่นั่นเนี่ย
มึงก็มึงเอาเมียกูไปไหนเล่า
เป็นไรไหม
พ่อรู้ข่าวหรือยังตอนนี้พี่เดือนถูกส่งตัวไปหาเหมราชที่บริลานช้างแล้ว
ใช่
พ่อรู้แล้วลูกแต่เอ็งใจเย็นๆก่อน
พี่เดือนเป็นผู้หญิงกำลังตกอยู่ในอันตรายนะพ่อ
พ่อรู้แล้วเอ็งใจเย็นๆก่อน
พ่อปล่อยให้พี่เดือนไปได้ยังไงเนี่ย
มันจะใจเย็นได้ยังไงล่ะใช้ให้ผู้หญิงไปตาย
นะลูก
แน่นปัก
ฮะ
อะไรเล่า
มันเคี่ยวไว้ไม้เนี่ยแน่นปักเลยเนี่ย
ก็เจ้านะพอดีส่งตัวพี่เดือนไปนะพ่อ
เออนะพ่อรู้แล้วแต่ว่าเอ็งนะใจเย็นๆก่อนนะลูกนะ
แกเข้าข้างมันเหรอแม่งเอ้ยหน้าจอให้แตก
เฮ้ยมึงจะเจ้าอะไร
เจาะลูกตาเนี่ยเขาเนี่ย
กระหม่อมฉันไม่เข้าใจ
เฮ้ยทำไมเนี่ย
พระองค์มีเหตุผลอะไรทำไมต้องส่งตัวพี่เดือนไปด้วย
สักลาหมายความว่าอย่างไรนี่เป็นใครกัน
ใช่
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ
เจ้ารู้จักด้วยเหรอ
รู้จักมันเป็นลูกชายกับของฉันเองพระเจ้าค่ะ
ลูกชาย
พระเจ้าค่ะ
ลูกชายเหรอ
ทำไมไม่หัดสั่งสอนลูกจะบ้าง
อืม
เราหัวจะขาดไม่รู้ตัว
กระหม่อมฉันเป็นน้องชายพี่เดือนกระหม่อมฉันเป็นห่วงพี่สาวกลัวว่าพี่สาวจะตกอยู่ในอันตรายเพราะเหมราชมันเคยส่งผู้ทหารของมันมารังแกพวกเราทุกคนนะพี่ยะค่ะ
ขอเดชะ มันเป็นห่วงพี่มันนะ
เจ้าชื่อว่าอะไร
กระหม่อมฉันชื่อดินพี่ยะค่ะ
เจ้านี่ ฟังเหตุผลเราก่อน
ผวาดมึงอะ
เจ้าโกรธข้า มันไม่ผิดอะไร เจ้าเป็นห่วงพี่สาวเจ้าเขาเจ้าข้าก็เข้าใจ
นั่งก่อน
ฉันจะด่าตัวเองไม่ได้
โมโหแล้ว
ใจเย็นๆก่อนนะ
นี่ฟังเหตุผลฉันก่อน
แต่กระหม่อมฉันเป็นห่วงพี่เดือน
แต่เดือนพี่สาวเจ้าเป็นผู้หญิงคนเดียว ที่มีปานแดงที่ฝ่ามือซ้าย และเป็นคนคนเดียวเท่านั้น ที่จะช่วยแผ่นดินชัยปราการของเราได้เท่านั้นฉันผิดด้วยหรือเจ้าดิ
ใช่
เป็นความจริง
เดือนมีปานแดงที่ฝ่ามือซ้ายใช่ไหม
นั่งก่อนนั่งก่อนลูก
มองดูเดือน
ดูเดือนไหน โอ้ยมาร้องอีก
พ่อ
อย่าพูดถึงเดือนเนี่ยกูคิดถึง
พี่เดือนมีปานแดงที่ฝ่ามือซ้าย แค่ปานแดงก็สามารถมั่นใจได้แล้วเหรอพี่ยะค่ะว่าพี่เดือนเนี่ยจะเอาชนะเหนือเหมราชแห่งลานช้างได้
โหรหลวงของเราและทำนายเอาไว้
จริงเหรอ
ว่าเดือนคนเดียวเท่านั้นที่จะเป็นคนช่วยเรา
ใช่จ้ะ
แน่ใจนะพี่ยะค่ะ
เจ้างั้นฉันขอโทษด้วยเมื่อกี้ที่กอดองค์หญิงไปขอโทษด้วย
ไปขอโทษนะ
มีพระราชโอรสด้วยกันทั้งสองคนแล้วเหรอ
ราชโอรสไหนของมึง
ก็เขามีลูกทั้งสองคนนะ
เขาไม่มี
ก็ไม่มีอะไรเขาอุ้มอยู่เนี่ย
เขายังไม่ได้เสกสมรสเลย
ก็นี่หัวเด็กเนี่ย
จะว่าอะไร
นั่นนม ไม่ได้รู้เรื่องเลยเขาพูดถึงเรื่องเดือนกัน
มองดูนม
สุริยา มึงจะเป็นอะไรเนี่ยเหม่อลอย
ขอโทษครับ ไม่ต้องสะกิดบ่อยดิใจกูเคิมอยู่
หมกมุ่นเหลือเกิน
คิดถึงเดือนยังไงไปทางนมได้
เจ้าดิ ข้าชอบนิสัยใจคอของเจ้า
ขนาดเศร้าอยู่เนี่ย
เจ้ามีการมีงานทำหรือยังเนาะ
เขาเลย
กระหม่อมฉันเพิ่งเรียนจบยังไม่มีงานการทำเลยพี่ยะค่ะแต่ว่า เมื่อสักครู่นี้กระหม่อมฉันต้องขอพระราชทานอภัยโทษด้วยกระหม่อมฉันเป็นห่วงพี่สาวจริงๆไม่รู้เหตุผลนะพี่ยะค่ะ
ไม่เป็นไรฉันเข้าใจในเวลานี้ทหารของเราก็ขาดแคลนมากแล้ว อีกคนที่มีฝีมือ ก็ดันใจเสาะไม่เข้าท่า มองแต่อะไรก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้น
ชอบของชอบ
ฉันจะขอรับเจ้าดินเป็นทหารของเราและจะขอแต่งตั้ง
พ่อ
ให้เป็นถึงขุนพลดอกดินเลยแล้วกัน
โอ้ พระมหากรุณาพระยาค่ะ
สมแล้วที่เป็นลูกพ่อ
เป็นขุนพลดอกดิน
และฉันจะบอกอะไรให้
พระยาค่ะ
ทำไมอ่ะ
คนชื่อนี้เนี่ยขาวทุกคนเลยนะ
ชื่อดินน่ะเหรอ
จริงเหรอพระยาค่ะ
จริงๆ
ขาวทุกคนเนี่ยแต่ไม่ดีอยู่เรื่องเดียว
ทำไมล่ะ
เรื่องอะไร
ไม่ค่อยสมหวังในความรัก
แล้วมันไปหนักหัวพ่อมึงเหรอ
ผมหมายถึงคนพลดอกดิน
อ๋อ ก็พูดแทนเจ้าดินเขาไง
เจ้าก็คือ
พระองค์นรบดีไงพระยาค่ะ
ข้าพเจ้านรบดีไม่ข้องเกี่ยวด้วย เอาอย่างนี้ ข้าก็อยากจะรู้เหมือนกันในเวลานี้เดือนพี่สาวเจ้าจะเป็นอย่างไรบ้าง
ขอเดชะพี่เดือนไปที่บิดลานช้างนานแล้วหรือยังพะยะค่ะ
ก็เกือบจะ3 เดือนแล้ว
และพี่เดือน ได้ส่งข้อความอะไรติดต่อกลับมาบ้างหรือเปล่าพะยะค่ะ
หนังสือสักตัวจดหมายสักฉบับ ไม่เคยส่งถึงมือเราเลย
และแบบนี้ เราไม่รู้การเคลื่อนไหวของพี่เดือนกระหม่อมฉันยิ่งเป็นห่วงใหญ่เพราะถึงอย่างไรก็ตามพี่เดือนก็เป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆจะเอาชนะไอ้เหมราชได้อย่างไร ถ้าอย่างนั้นกระหม่อมฉันขออาสาไปสืบดูหอครัวประตูลบที่บิดลานช้างและจะสืบดูการเคลื่อนไหวของพี่เดือนด้วยว่าตอนนี้พี่เดือนใช้ชีวิตอย่างไร ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะพี่ยะค่ะ
ก็ดีเหมือนกัน
กระหม่อมฉันขอไปกับพี่สุริยาแล้วก็ไปกับไอ้โดนะได้ไหมพี่ยะค่ะ
โดดไปด้วย
ก็ดีสุริยา
พระเจ้าค่ะ
ไหวไหมเนี่ย
เลิกเศร้าโศกเสียใจได้แล้วนำพาเจ้าดินเดินทางเข้าสู่แผ่นดินลานช้างจำไว้ให้ดีนะเจ้าดิน
พี่ยะค่ะ
หากการครั้งนี้เจ้าทำสำเร็จกลับมาอยากได้อะไรให้ทูลขอแล้วข้าจะยกให้
เดินทางปลอดภัยนะ
มีหวังไปเจอเดือนแล้วเว้ย นี่เชิญเสด็จ
ดีนะ ไปนะสิ
ไปกับพี่ตามหาเดือนให้เจอนะดิน
สุริยา
นะพ่อ
คนขยันเองพ่อชอบฝากด้วย
หัวอกเต้นพลาง ดังเพลิงเพลา
ไปด้วยกันนะ ไปพี่
กลัวพี่สาวเรา เร่รวนหากทำแมน ผิดกระบวน มันผิดกระสวน ชวนเศร้า
เจ้าสุริยา ก็ไม่ช้าอยู่ จะออกไปสู้ปลาใส เหมราชใจดำมันทำได้ เราจะ ไม่นายโน้มน้าว จะเป็นอย่างไร ก็จะไม่รอดี
จะไป ตามพี่สาวเรา
พี่ฝากด้วย
ไปเดี๋ยวพี่ไปด้วยกันนี่แหละ ต้องรู้ให้ได้ว่าพี่เดือนยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
เอาเดือนกลับมาให้พี่ให้ได้ขอให้เจอเดือนทีเถอะวะ
และแล้วเจ้าดินพร้อมด้วยสุริยาก็มุ่งหน้าสู่พื้น